มามามาสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ก็ วันนี้มีอะไรจะบอกนิดนึงนะ อย่าเพิ่งด่าอย่าเพิ่งด่าอย่าเพิ่งคิดกันไปเองนะฮะ คือก็จะบอกความรู้สึกก่อนก็ รู้สึกอึดอัด อึดอัดมาก ที่ไม่ได้บอกน้องจริงๆจังๆสักที เพราะว่า บางคนก็ไม่ได้ตาม Facebook นะ แต่คนที่ตาม Facebook ก็จะรู้นะครับ อืม พี่พีอ้วน พี่ขวัญก็อ้วนครับ อืม ก็อย่าเพิ่งคิดกันไปเองนะ ก็บอกความรู้สึกก่อน หลายๆวันวันนี้ก็ พี่ไม่ได้อัพคลิป จริงๆก็ไม่ได้อัพทั้ง YouTube ทั้ง Twitch แหละ เพราะว่า ไม่ว่าง เหนื่อยนะครับ พี่ขี้พับก็ เป็นเหมือนกัน เพราะว่า ถ้าพี่ไม่ทำใครจะทำเนาะ ก็วันนี้จะบอกว่า พี่ ไม่ได้ไปทวิตครับ
แค่นี้เหรอคะ
ใช่ มาบิวเฉยๆ แกล้งเล่นนะ โอเคไหม คือ พี่ไม่ได้ไปทวิตแบบเต็มตัว เอาอย่างนี้ดีกว่า โหลดทวิตกันทุกคน คือพี่ไม่ได้ เลิกทำ YouTube พี่ยังลงคลิปใน YouTube ปกติ ทุกอย่าง โอเคนะ ยังลงคลิปใน YouTube เหมือนเดิมนะครับ ทั้งช่องนี้และช่องพี่คีพับ และช่องพี่ขวัญด้วยนะครับ ยังเล่นที่นี่เหมือนเดิมนะครับ โอเคนะ <laughs> โอเค นะครับ ถึงบอกไงว่าอย่าเพิ่งด่าดูให้จบก่อนนะครับ ตอนแรกมันเป็นแค่อินโทรนะ
ก็แย่
นะฮะ แต่พี่ไม่ได้ไม่ทำ Twitch นะครับ Twitch คือที่ที่พี่จะไป live stream บ่อยมากนะครับ คือพี่จะไม่ live stream ใน YouTube เลย โอเคไหมอ่า แต่พี่จะ live stream ใน Twitch แทน พี่จะทำสองที่เลย ถ้าใครอยากดูพี่ live stream ไปที่ Twitch นะครับ โอเคไหมอ่า ไปดูที่ Twitch นะครับ แล้วก็ถ้าใครอยากดูคลิปก่อน YouTube คือคลิป YouTube กับ Twitch มันจะเหมือนเหมือนกันนะครับ แต่ว่า Twitch จะได้สิทธิ์ลงก่อนนะครับ เพราะพี่คิดว่าคนดูมันไม่เยอะเท่า YouTube พี่ลงก่อนก็ไม่เสียหาย โอเคนะ ก็เลยลงที่ Twitch ก่อน แล้วก็ลงที่ YouTube นะครับ ก็สรุปพี่ทำสองทางนั่นแหละครับ โอเคนะ <laughs> โอเค แล้วก็พี่จะไม่ไลฟ์ใน YouTube แล้วนะ live stream นี้จะเป็นครั้งสุดท้าย ครั้งอื่นๆจะเป็นการมาแจ้งว่าจะไปไลฟ์ที่ Twitch นะครับ อ่า โอเคนะ ที่พี่ตัดสินใจไลฟ์ที่ Twitch เพราะว่า หนึ่ง มันมีลูกเล่นเว้ย มีลูกเล่นเยอะมาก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  คือเวลาไลฟ์แล้วมันสนุกอะเวลาคนดู donate หรืออะไรมา มันมีอะไรให้เล่นตลอดนะครับ แล้วก็มันค่อนข้างเร็วนะครับ เวลาน้องพิมพ์มาแล้วพี่ตอบกลับมันเร็วมากนะครับ สองสาม วิเท่านั้นเอง เนาะ ก็เอาเป็นว่าประมาณนี้แล้วกันนะครับ คือคลิป YouTube ยังลงเหมือนเดิม สัญญาสัญญาเลยนะครับ อ่า แต่ Twitch พี่ก็จะไป live stream นะครับ แต่จะอยู่กันที่ Twitch นะครับ stream นะฮะ แล้วก็ที่ Twitch พี่มี Exclusive สำหรับคนที่ตามไป Twitch แล้วก็ไปดูไลฟ์ที่ Twitch นะครับ คือถ้าน้อง Donate หรือกด Subscribe นะครับ อ่า Donate หรือกด Subscribe เดี๋ยวพี่จะเปิดหน้าจอให้ดู อ่า Windows แป๊บนึงนะ ขอเปิดแป๊บโอเค น่าจะอันนี้แหละ ฟึบไปที่ ได้ไหมวะ เออ ทำไมไม่ได้ล่ะ <coughs> แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเอา display capture แล้วกัน นะฮะ ทำไมมันไม่แคปจอนี้วะ เอาช่างหัวมาเลย <laughs> โอเค <coughs> สำหรับคนที่ไป Twitch นะครับ ก็ พี่มีลูกเล่นให้นิดนึง คือถ้าน้องกด sub หรือ donate มานะครับ ถ้าน้องกด sub หรือ donate มา เอาเอาหน้านี้แล้วกัน ถ้าน้องกด sub หรือ donate มา ฟึบ พี่ย้ายจอแป๊บ อ่า กด subscribe หรือ donate ครบ เท่านี้นะครับ มันจะมีค่าตอบแทนอยู่นะครับ <laughs> น้อง donate ครบ สามร้อย น้องจะได้ add เฟซพี่เข้า Discord พิเศษ แล้วก็อนาคตจะเปิดเซิร์ฟ Minecraft ให้นะครับ เป็นเซิร์ฟพิเศษสำหรับคนที่ดูใน Twitch นะครับ เข้าไปเล่นด้วยกันนะครับ เป็นเซิร์ฟแนวสร้างบ้านสร้างเมืองนะครับ ช่วยกันสร้างสถานที่สวยๆนะครับ อ่า สำหรับคนที่อยู่ในเซิร์ฟก็อาจจะได้มาโผล่คลิปพิเศษของพี่นะครับ ลงใน YouTube ด้วยนี่แหละนะ โผล่มาเป็นคลิปบ้างอะไรเงี้ย แต่ว่าถ้า live stream การสร้างการอะไรนะครับ จะได้ดูใน Twitch นะครับ แล้วก็อนาคตเราจะเพิ่มแบบมินิ Game เพิ่มอะไรเข้ามาเรื่อยๆนะครับ อยู่ที่การสนับสนุนของน้องๆนะครับผม ถ้าน้องๆ sub เยอะ donate เยอะ พี่ก็จะมีเงินไปลงทุนกับเซิร์ฟเยอะขึ้นนะครับ ถ้าใครสนใจก็ติดตามที่ Twitch ได้นะครับ นี่พิมพ์ไปเลย uke-uke เจอแน่นอนนะครับ กด sub ทำยังไง พี่ขออนุญาตเปิดของช่องอื่นละกัน พี่กดของพี่บอยมิโนรุ อ่ะเขา stream อยู่นะครับ ฟึบ อ่ะ อันนี้คือกดติดตาม รูปหัวใจเนี่ยคือกดติดตาม คือเวลาเขาไลฟ์หรือลงคลิปมันจะเด้งที่มือถือนะครับ แต่ว่าจะไม่ได้ฟังก์ชันอะไรเลยนะครับ ถ้ากดสมาชิกกดตรงนี้นะครับ คือ Subscribe นั่นแหละ กดสมัครสมาชิก ก็สมัครไปนะครับ สี่จุดเก้าเก้า ดอลอะไรเงี้ยนะฮะ แล้วก็จะมีให้เลือกว่าเราจะจ่ายแบบไหนนะครับ ก็ลองเข้าไปดูกันนะฮะ แต่พี่ขอไม่กดให้ดูแล้วกัน
ก็กดเตือน <laughs>
<laughs> นะ เพราะพี่ไม่ได้จะ sub พี่บอยเขานะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะฮะ ก็หาช่องทางการกด sub กันเอาเอง หรือว่า donate ก็ได้นะครับ ถ้าจะ donate ก็มีให้ดูเหมือนกันนะฮะ นี่ เวลาจะ donate ช่องพี่ใช่ไหม donate ตรงนี้นะครับ แป๊บหนึ่ง เลื่อนลงมา เป็น PayPal donate ตรงนี้นะครับ หรือว่าใช้ True Wallet กดที่ V-Card เอาข้อมูลใน V-Card มากรอกที่ตรงนี้ได้เลยนะครับ แต่ว่าถ้าจะเป็น True Money กดตรงนี้นะครับ กดได้เลยนะ ไม่ต้องไปหาลงหาลิงก์นะ กดที่รูปได้เลยนะครับผม แต่ว่าถ้าบนมือถือเนี่ย บนมือถือ บนมือถือเดี๋ยวพี่ทำให้ดูนะครับ บนมือถือเดี๋ยวพี่ทำให้ดู นี่บนมือถือ สำหรับใครที่ทำบนมือถือนะครับ อ่ะโหลดแอป Twitch มานะครับ นี่ ก็จะเข้ามาใน Twitch แล้ว นะครับ แล้วก็ไปที่ช่องของพี่นะครับ หน้าตามันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ อ่า แล้วก็ให้น้องเลื่อนแถบเนี่ย แถบตัวเนี้ยมันจะมีคำว่า feed วิดีโอ คลิปอะไรเงี้ย มันเลื่อนได้นะครับ เลื่อนมา นี่ครับ เลื่อนมากดตรงหน้าอันสุดท้ายเลยที่เขียนว่าข้อมูลนะครับ ข้อมูล อ่า มันก็จะมีหน้า donate อ่า เหมือนกันนะครับ ก็สามารถ donate ได้ที่ตรงนี้เลย นะครับ แต่เรื่อง Subscribe เดี๋ยวพี่ขอดูของช่องอื่นก่อนนะ ว่ามันกดได้เลยหรือเปล่า
ทำไมเต้
อ่ะ ของพี่เต้เขากดไปแล้วนะครับ
อ๋อเขา
พี่ขอหาก่อนนะ มันน่าจะกด Subscribe ในนี้ไม่ได้ถ้าไม่หาลิงก์มากดนะ ถ้าที่พี่เข้าใจ
อ่ะแล้วหน้าคอมเมนต์หายไปไหนเนาะ
ฮะ
ว่าหน้าคอมเมนต์
ก็เธอกดปิดไปเมื่อกี้ไงคะ
เราไม่ได้กดปิดเลย <laughs> เราเพิ่งกดดูแล้วก็ไม่เห็นเนี่ยก็เลยถามว่าหน้าคอมเมนต์หายไปไหน
อ่าโอเค นี่ ถ้าสำหรับ Subscribe พี่ว่าน่าจะ sub ในนี้ลำบากนิดนึงนะ แต่เดี๋ยวพี่ทำลิงก์ไว้ให้สำหรับคนที่จะ sub แล้วกัน นะครับ ไม่ยากไม่ยาก นะครับ พี่ทำให้ได้นะครับ เพื่อน้องๆ พี่ service เต็มที่ ทำไมพี่พีไม่ไลฟ์ใน YouTube อ่ะ ก็อย่างที่บอกไปนะครับ พี่ต้องการไลฟ์ใน Twitch เพราะว่าพี่ชอบนะครับ ชอบที่จะไลฟ์ใน Twitch มันสนุกดี สรุปพี่ก็ทำสองทางนั่นแหละนะครับ ใครที่อยากดูไลฟ์ก็เชิญ Twitch นะครับ แต่ว่า YouTube ก็มีคลิปให้ดูตลอดนะครับ อ่า แต่ว่าช่วงนี้ที่ไม่ได้ลง เพราะว่าพี่ไม่ว่างนะครับ ไม่เกี่ยวกับว่าพี่จะไป Twitch หรืออะไรนะ พี่ไม่ว่างจริงๆนะครับ
แต่มีพีหน้าใหญ่กว่าเรา
ก็มุมกล้องครับ พี่อยู่ข้างหน้าพี่ขวัญ เห็นปะหน้าเล็กกว่าแล้ว เห็นปะ เนี่ย เออ มันเป็นมุมกล้องนะครับ
อืม
ใช่ พี่สามารถอ่านคอมเมนต์น้องๆได้ไวขึ้นนะครับ ตอบกลับไวขึ้น แล้วก็รู้สึกมันดู real ดี real time ดีนะครับ ก็ ไม่ชอบก็ไม่ต้องไป ถ้าชอบอยากดู live stream ก็ไปนะครับ ไม่มีใครว่านะฮะ โอเคนะ YouTube ไม่ได้หายไปไหนก็ไม่ต้องด่า จริงไหม ใครอยากตามพี่อยากดูไลฟ์ก็มีทั้ง YouTube ทั้ง Twitch จะเป็นอะไรไปนะครับ โอเคนะ มีทั้งสองช่องทางดีที่สุด work ที่สุดนะครับ นะ ถ้าใครรักกันจริงก็ไปทั้ง YouTube Twitch เลย แต่ว่าใครที่อยากอยู่ YouTube ก็อยู่ไปนะครับ ก็แค่อาจจะไม่ได้เจอกันใน live stream นะครับ แต่ว่าได้เจอกันเป็นคลิปแน่นอน พี่ลงคลิปให้น้องๆดูอยู่แล้วนะครับ โอเค วันนี้ก็ ไปแล้ว มีแค่นี้แล้วกันเนาะ มาไลฟ์สั้นๆ เฉยๆเนาะ ไม่มีอะไรนะครับ ก็สังเกตว่า ใครที่กด sub ก็จะมีชื่อขึ้นอยู่ข้างบนนะครับอ่า
ใช
ใคร follow Twitch ก็จะมีชื่ออยู่ข้างล่างนะครับ
่ ใช่
อ่า donate อะไรมีขึ้นชื่อให้หมดนะครับ follow Twitch ยังขึ้นอยู่ตรงนี้เลย เห็นไหมนี่ครับ พี่ อ่า ให้มันขึ้นหลายๆอย่างดูมีรายละเอียด
เฮ้ยมีคนไปกดแก้วให้เธอเท่าไหร่คริสตัลเหรอ
อ่า ไม่มีใครมากดไอ้นี่ให้เราเลย ไม่มีคนกดบิดเลย
เอาเหรอ
แต่ว่ามีคนกด subscribe มันก็หย่อนเหมือนกัน
อ๋อยันเหมือนกันอืม
ใช่ อยากดูแต่เน็ตไม่ค่อยแรงก็ทำใจ <laughs> พี่ก็ไม่รู้ทำยังไงนะครับ
ต้องกินยาทำใจ
Twitch สมัครไม่ยาก อันนี้เถียงขัดใจนะครับ เดี๋ยวพี่ลองทำให้ดูแล้วกัน Twitch อ่ะ พี่ต้อง log off ของตัวเองออกแป๊บหนึ่งนะครับ
เธอยังไม่ได้เปลี่ยนหน้าเลยปะ
กำลังทำอะไรอยู่ใช่ปะ
ถ่ายทอดสดเหรอ
โอ้ย
ใช่ใช่
โอเค ไปเปิดนะ เดี๋ยวพี่เปิดให้ดูนะครับว่าทำยังไง
มันดังค่ะ
ต้องอยู่หน้านี้ใช่ไหม
ใจ
นี่นะครับ สำหรับใครที่จะสมัคร Twitch นะครับ ไม่ยาก ไม่ยาก เนี่ย ก็พิมพ์เข้ามาหน้าเว็บ Twitch หรือว่าโหลดแอปมาหาปุ่มคำว่าลงทะเบียนนะครับ ปึ๊บ นี่เชื่อมต่อกับ Facebook ลิงก์คลิกเดียวสมัครได้แล้ว อันนี้หนึ่ง หนึ่งทางนะครับ หรือว่าใครอยากสมัครเป็นอย่างอื่นนะครับ อ่า ก็พิมพ์ไปเลย ชื่ออะไรก็ตามนะครับ นี่ สมมติอยากชื่อว่าขวัญพีนะครับ ชื่อ ไอ ดี คือชื่อในทวิตน้องเลยนะ เวลาจะตั้งคิดดีๆนะครับ แล้วก็รหัสผ่านตั้งไปเลย วันเดือนปีเกิด แนะนำว่า เอ่อ วันปีที่เกิดควรจะ เอ่อ หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด ลงไปแล้วนะครับ เก้าเจ็ด เก้าหก เก้าห้า เก้าสี่ เก้าสาม อะไรก็ว่าไปนะครับ ถ้าน้อยกว่านั้น เขาจะจำกัดนะครับ น้องจะไม่สามารถสมัครได้ แต่ว่าถ้าใครอยากเข้าไปดูก็ไม่ ไม่ได้มีใครว่านะครับ เพราะว่ามันก็เป็นคอนเทนต์เกี่ยวกับเกม น้องสามารถดูได้อยู่แล้วแหละนะครับ ก็โกงโกงอายุไป
เฮ้ย
ก็ใส่อีเมลลงไป แล้วก็ติ๊กตรงนี้ สมัครเสร็จแล้วครับผม
ฟูจิเปิดเครื่อง
ยากตรงไหน <laughs> นะฮะ ก็ได้ ก็มีแค่นี้นะครับ วิธีการสมัคร Twitch นะครับ โอเคนะ
จีฟู
ก็ประมาณนี้นะฮะ
เปิดเมียทำไม
พี่ไม่ได้บอกว่าพี่จะไม่ได้ลง YouTube แล้วนะครับ พี่แค่ไม่ไลฟ์ใน YouTube นะครับ แต่คลิปใน YouTube ลงเหมือนเดิมนะครับ สำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ คือ YouTube พี่ทำปกติไม่หายไปไหน แต่ว่าช่วงนี้พี่ไม่ว่างทำเฉยๆนะครับ อ่า โอเค เห็นไหม มีคนเริ่มทำแล้วบอกไม่ยาก เห็นไหม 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 สมัคร Game ยังยากกว่าเลยนะฮะ <laughs> นะครับผม โอเค วันนี้พี่ไปจริงๆแหละนะครับ สำหรับใครที่เข้ามาดูแล้วก็พี่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ แล้วก็ช่วยคอมเมนต์ไว้หน่อยนะครับ สำหรับคนที่เข้ามาดูทีหลังเขาจะได้ไม่ด่าพี่นะครับ เพราะว่าพี่บางคนเขาอาจจะอ่านคอมเมนต์ก่อนชื่อคลิปด้วยซ้ำนะครับ คือพี่ไม่ได้เลิกทำ YouTube นะครับ แต่พี่ไป live stream ใน Twitch นะครับ แล้วก็ไม่ live stream ใน YouTube แต่คลิปลงที่ YouTube เหมือนเดิม โอเคนะ เคลียร์ โอเค ไปแล้ว บ๊ายบาย